ราศีลัคนาราศีกรกฎนะครับในช่วงเดือนของความรักในช่วงวันวาเลนไทน์นะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเรื่องของความรักของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับเอาละฮะคนที่เกิดราศีลัคนาราศีกรกฎนะครับจะมีดาวประจำตัวเรียกว่าดาวจันทร์ครับโหราศาสตร์ไทยบอกว่ารูปจริตให้ทายดาวจันทร์แปลว่าคนที่เกิดลัคนาราศีนี้ครับเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับนะเข้ากับคนได้ง่ายนะเสน่ห์แบบเปล่งปลั่งเลยต้องใช้คำนี้ครับถ้าคุณนั้นเป็นคนโสดอยู่นะครับในภาพรวมปีนี้ครับจะมีมุมของเรื่องของความรักที่โดดเด่นนะใช้คำนี้นะฮะแต่จะต้องเลยนะหลังจากช่วงวันวาเลนไทน์ไปแล้วนะครับนี่คือความหมายตามนี้คนที่นะฮะอาจารย์เพิ่งเลิกกับแฟนมาช่างมันฉันไม่แคร์นะ ไม่ตายหาใหม่ได้นะเพราะฉะนั้นองค์ประกอบในขณะนี้ถ้าคุณมองเรื่องเกี่ยวกับความรักนะฮะใหม่ๆนะฮะมีโอกาสเจอเจอความรักแบบสดๆนะ นะแน่นอนนะตรงจุดนี้การันตีนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเกณฑ์เรื่องของความรักของ คุณที่เป็นคนโสดอยู่ผิดหวังเรื่องของความรักนะครับหลังจากนี้ไปมีมุมที่จะโอเคขึ้นและถ้าใครนั้นนะฮะชอบแบบนะอาจารย์ชอบเมืองนอกเมืองนานะเคี้ยวกรุบกรอบนะไม่ชอบคนไทยนะชอบคนต่างแดนแต่แดนไหนไม่รู้นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จเรื่องของความรักเกิดขึ้นได้นะฮะตามนี้นะครับส่วนใครก็ตามทีที่ มีแฟนหรือมีคู่แล้วครับนะในช่วงนะฮะวันวาเลนไทน์นะหรือช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปปุ๊บเนี่ย มันมีโอกาสจุกจิกไม่สบายใจอึดอัดใจทุกข์ใจคุณต้องนะ ผ่านเคราะห์กรรมอะไรบางอย่างมาก่อนหน้านี้ทะเลาะกันจุกจิกกันไม่สบายใจกันแต่ถ้าคุณจูงมือผ่านช่วงนี้ไปได้เรื่องเกี่ยวกับความรักของคุณนั้นก็จะโอเคขึ้นนะครับถึงแฟนหรือคู่ของคุณเนี่ยนะครับจะค่อนข้างที่จะหัวโบราณนะยึดถือยึดติดยึดเหนี่ยวกับอารมณ์กับความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งถ้าคุณนั้น เข้าใจเขานะปัญหาตรงจุดนี้ก็จะเบาบางลงครับผมนี่คือความหมายตามนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะฮะแต่ถ้าอยากที่จะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ได้ที่ แอส ไซ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ